น้ำถือเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานที่สำคัญในการดำรงชีวิต แต่ปัจจุบันประเทศไทยยังคงประสบปัญหาเรื่องน้ำทุกปี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วม ปัญหาน้ำแล้ง ปัญหาน้ำเค็ม และปัญหาน้ำเสีย ประเทศไทยที่นับว่าเป็นเมืองเกษตรกรรม เรื่องน้ำนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งได้ส่งผลกระทบกับปัญหาเรื่องราคาอีก เพราะทำให้ผลผลิตที่อ่อนไหวต่อภัยแล้งและปริมาณน้ำได้รับผลกระทบมากที่สุด หากยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม อาจส่งผลกระทบในอนาคตข้างหน้า จังหวัดกลุ่มภาคกลางจึงได้ร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหาด้านการเกษตร พบว่าประเด็นเรื่องน้ำเพื่อการเกษตร ถือเป็นปัญหาที่สำคัญต่อการประกอบอาชีพของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง แล้งซ้ำซาก น้ำเค็ม น้ำกร่อย รวมถึงน้ำเสียจากภาคครัวเรือนและอุตสาหกรรม ได้ส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรแทบทั้งสิ้น และไม่เฉพาะเกษตรกรเท่านั้น ยังอาจส่งผลกระทบถึงสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เช่น ลิง ช้างป่า เป็นต้น ปัญหาเหล่านี้ลุกลามขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้สภาพอากาศที่แปรปรวนในทุกประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแต่ประเทศไทย ซึ่งส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะกระทบต่อราคาผลผลิตทางการเกษตร เนื่องจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น เพื่อให้เกษตรกรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาที่สภาเกษตรกรจังหวัดได้นำเสนอไป จึงจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และข้อเสนอการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรโดยภาคประชาชน สภาเกษตรกรจังหวัดในฐานะตัวแทนเกษตรกร หวังว่าหากข้อเสนอนี้ได้รับการแก้ไข จะทำให้เกษตรกรผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับประโยชน์จากการมีสภาเกษตรกรแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์กรตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรไทย